นาสะซื้อมือถือให้สึคาสะจัง เธอดีใจมาก นี่สินะ ช่วงเปิดม่านแห่งยุคสมัยใหม่ รูปแรกที่เธอถ่ายคือสามีของตัวเอง เธอจะใช้รูปนี้เป็นวอลเปเปอร์ จากนั้นเธอก็ไปขอแลกไลน์กับคานาเมะจัง รูปโปรไฟล์ของคานาเมะคือหัวไชเท้าสุดเซ็กซี่ ส่วนรูปที่รุ่นพี่ใช้เป็นตาลุงที่ชื่อจอห์น ฟอน นอยมัน เป็นคนประดิษฐ์คอมพิวเตอร์ อายะไม่เห็นเข้าทั้งสองคนทำอะไรกันอยู่ เธอก็แลกไลน์บ้าง ของอายะเป็นรูปผู้ชายสุดหล่อที่ทำงานเก่าของนาสะขอให้ไปช่วยงานหนึ่งวัน อาจจะต้องนอนค้าง ถ้ารู้เวลากลับจะติดต่อมานะ สึคาสะจังช่วยงานที่โรงอาบน้ำก็สู้ๆนะ สึคาสะรู้สึกเหงาเมื่อนาสะไม่อยู่ เธอตั้งใจจะส่งสติกเกอร์ไปให้ แต่คิดดูแล้วนอกจากจะรบกวนแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไร อาจเสียสมาธิในเวลางานได้1 ทุ่มแล้วคุณสามีก็ยังไม่ติดต่อมาเลย แล้วเสียงไลน์ก็ดังขึ้น ขอโทษนะทำงานอยู่ห้ามใช้มือถือ ไม่ได้อยู่กับสึคาสะจังเหงามากเลย กว่าจะได้กลับก็คงเช้า คืนนี้สึคาสะต้องนอนเหงาคนเดียว นาสะเดินแบบซอมบี้กลับมา นึกไม่ถึงว่าต้องทำงานถึงตีสี่เขาค่อยๆย่องเข้าไปในห้องที่มีสึคาสะนั่งรออยู่ เธอนอนไม่ค่อยหลับลำบากหน่อยนะ คุณสามี นาสะก็ขอนอนก่อน ง่วงมากเลย สึคาสะก็จุ๊บฝันดี แล้วทั้งคู่ก็นอนด้วยกัน นาสะยังไม่ได้จุ๊บฝันดี วันนี้ต้องห่างกันทั้งวัน สึคาสะอยากให้นาสะเอาใจมากกว่านี้ นาสะก็ขึ้นคร่อมทันที อยู่ห่างสึคาสะผมก็เหงาเหมือนกัน เหงามากขนาดนี้เลย ทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่ม แล้วก็กอดกันหลับไปจนถึงเช้า แล้วตอนนี้ก็จบลง